สวัสดีคุณผู้ชมนะครับนี่ผมอยู่กับรถ haval H หก นะครับสำหรับรถในกระแสที่แรงไม่ตกกับลำโพงตรงรุ่นนะครับไม่ต้องตัดต่อสายตัวรถลำโพงเข้าช่องเดิมของรถได้เลยว่าง่ายคือ ถูกผลิตออกมานะครับสำหรับรถ haval H หก แล้วก็ Jolion เลยนะครับใครที่อยากอัปเกรดเครื่องเสียงต้องดูคลิปนี้ การปรับจูนเนี่ยผ่าน processor ของตัว Mercury นะครับว่าง่ายเป็น One Brand Set Mercury นะครับผ่านตัว Sub Box ดี เอส พี ตัวนี้งานติดตั้งเป็นแบบไหนเสียงดีขนาดไหนตามไปชมกันดีกว่าครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับลำโพงตรงรุ่น Mercury ในรถ haval H หก คันนี้ คุณภาพเสียงจะดีขนาดไหนตามผมไปชมกันดีกว่าครับ
We've come too far to give up who we are. So let's raise the bar and our cups to the stars. She's up all night to the sun. I'm up all night to get some.
เป็นไงครับผู้ชมนะครับกับคุณภาพเสียงที่ได้บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนดีกว่าของเดิมติดรถแน่ๆอยู่แล้วนะครับและการปรับจูนผ่าน ดี เอส พี รวมถึงมีการเพิ่มในส่วนของตัว Sub Box Mercury เข้ามาทำให้คุณภาพเสียงกลมกล่อมยิ่งขึ้นสำหรับคุณผู้ชมที่ใช้รถ haval H หก หรือว่า Jolion นะครับอยากติดตั้งลำโพงตรงรุ่นแบบไม่ต้องตัดต่อสายแนะนำ Mercury พร้อม Sub Box ดี เอส พี ในการปรับจูนแบบละเอียดแบบนี้ สนใจสอบถามกันเข้ามาได้เลยที่ Mirage Audio ทุกสาขาตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับก่อนจากการฝากกดติดตาม Facebook YouTube กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ความสุขทุกการเดินทาง Happiness on Road กับ Mirage Audio ลาผู้ชมมาแล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ